สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนไปดูบ้านบาร์บี้กันนะคะ มาดูชมเลยค่ะ
เมมมีกันบ้านไหม
ภาษาอังกฤษ
เก้าอี้ตรงนี้เก้าอี้
แม่มองฉันแล้ว
ห้องรับแขกนะคะ
ทำไหม
ทำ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 
แม่วันนี้การบ้านโรงเรียนโดยเฉพาะวันศุกร์ครูถึงให้ทำที่บ้าน นี่ค่ะตรงนี้ห้องรับแขกก็มีเก้าอี้นะคะ แต่ว่าเป็นสองชั้นค่ะ
เออ เออเอาเอาได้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 เขียนไป
คอมพิวเตอร์อันนี้โทรศัพท์
ยอยักษ์
แต่ว่าเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ
หัวกลมๆ
ตรงนี้เป็นโซฟานั่งค่ะ ต่อไปนี่เป็นกระจกนะคะแต่
หัวกลมไม่ใช่หัวจุดเออเออลงมาอีกหน่อยแล้วค่อยอยากเอาเอาเลยเอาเลยเอา
นี่ค่ะ
ให้เต็มเส้นเออขึ้น
เราติดฟิล์มแล้วนะคะ เพราะว่าติดเป็น
เออสระอูเออ
โอ้ไม่ได้เป็น
แบบนั้นก็สวยเอา
แม่จ๋าเขาไม่มีการบ้านโรงเรียนแต่เขาให้เอาหนังสือกลับบ้าน
เออมาอ่านมั่งสระอูไม่เอกอยู่ไหนอะ
ต่อไป ตรงนี้ค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นกระจกนี่นะคะ เพราะว่าที่จริงเราใช้กระจกสีชมพูค่ะ
เว้นนิดนึงก็ได้อย่าให้มันติดกันขนาดนั้น
ไปดูข้างในก่อนนะคะ
สระไอกับออ่าง
มีแต่ชั้นที่หนึ่งอย่างเดียวมีของเต็ม
กับยอยักษ์อ่ะ
มีหนังสือพิมพ์ค่ะ
ก็จะได้ใช่ไหม
แล้วก็มี กิ่ง มีหวี คิตตี้ แล้วก็มี
อุ้ยลืมเอาแฟ้มลงมา
มีเหรียญค่ะ
กินลืม แม่จะลืมเอาแฟ้มลงมา
ไม่มีอะไร
เขียนไม่ครบ
ต่อไปโต๊ะกินข้าวตรงนี้เราใช้ ที่รองอาหารจากเซเว่นค่ะ ต่อไปตรงนี้บาร์บี้ บาร์บี้ ต่อไปตรงนี้เตียงของ
เอออ่ะ
เออเตียงของบาร์บี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือหนังสือนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษ
เออสวยสวยเจ๊
ต่อไป เก้าอี้นั่งค่ะ
หืม
เก้าอี้นั่ง ต่อไปโต๊ะ
ยอยักษ์อะอย่าให้มันอย่าเขียนให้มันเกยกันสิลูก
ห้องครัวค่ะ ห้องที่เหมาะกับ
เขียนติดกันนะไม่ได้หมายถึงว่าให้เกยซ้อนกันเนี่ยอ
ที่การทำอาหารนะคะเดี๋ยวเรา
แม่
อ่าง
มาดูส่วนประกอบ
จ๋า
ยอยักษ์ก็อยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นขนม
แม่จ๋าแม่ใครเขียนคำว่าอ่าน
ขนขนมจีบค่ะ
แม่ใครเขียนคำว่าอ่าน
กระทะ ตรงนี้ข้างในจะเป็นเตาแก๊ส แต่ว่าข้างในมีเต่าทองค่ะ
ตก แม่จ๋าแม่ดูดิ
เออ
คือแม่จ๋าคุณแม่เขาลายมือไม่สวยจังอย่างเงี้ยเด็กหญิง
นางตอนแรกเขาเขียนไม่สวย
ของใคร
พิญญาพัฒน์แล้วเขียนสวยอะ
นะดูดิ
เทียบกับเด็กปหนึ่งแล้วนะวาดรูปก็สวย
อันนี้คือ นะ นี่ก็คือโดนัทเค้ก เค้กกันค่ะ
น้องหญิง
ต่อไปอันนี้ห้องที่มีฝักบัวนะคะแล้วต่อไปตรงนี้โถส้วมขี้ค่ะ
พาไปเอา แม่พาไปเอาแฟ้มข้างบนแล้วก่อน
อันนี้โถส้วมขี้หรือฉี่ก็ได้ค่ะ
แม่พาไปเอาที่หนีบกันบ้านข้างบนบนแล้วเลย
ใช้เป็นลายหัวใจได้ค่ะ ต่อไปตรงนี้ คือประตูนะคะ เพราะว่า
เธอ
ทุกคนถ้าใครไม่มีห้องน้ำเราก็ใช้
เออ อย่างเงี้ยสิมันถึงจะ
ฉากห้องน้ำก็ได้
ดูเป็นลายมือเด็ก
เป็นสมัยค่ะ มันจะทันทันสมัย เดี๋ยวมาดูข้างใน
อ่านี้ก็อาจารย์ก็
กับก่อนนะคะ
เป็นคนยิงยิงยังนะ
ยิ่ง
ให้เยี่ยมจาก
โถส้วม ยังไม่มี
ยังสุดท้าย
ขายนะคะ เพราะว่าโถส้วมเราซื้อจาก อันนี้เป็นฝา แต่ว่าอันนี้ให้ทำเป็นโถส้วม โถส้วมขี้ค่ะ อันนี้คือชักโครกค่ะ ให้เป็นโถส้วมได้ค่ะ โถส้วมใช้เป็นฝาได้ค่ะ ฝาหัวใจ กลับไปก่อนนะคะ